ตามด้วย น้องต๊อป หรือว่าพระเอก พงศกรพรพระแก่ ติดตามด้วย พระเอกน้องตัว หรือว่าพระเอกรุ่งอรุโนไทย แล้วติดตามด้วยน้องม่อน ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์กันครับท่าน พระเอกน้องตัวรุ่งอรุโนไทย พระเอก พงศกรพรพ่อแก่ น้องแป้งหรือว่าลลิตาแล้วก็น้องม่อน
แม่ชมเฉลา เยาวเรศ อยู่กับสมเด็จ พระเชษฐา แสนสุขสันต์ หันษา เมืองฟูลูลา ลือเรื่อง มีมารยาทสมบัติผู้หญิง สมกับเป็นมิ่งสีเมือง
อาจจะเสียงก็เครือไปหน่อยครับท่านตื่นเต้น
ผมคือพญา ฉันผู้ใหญ่ จอมเจ้าเชื่อใจ ยกย่อง ชีวิตผุดพอง ไร้พิษ มีความคิด คมเครื่อง สร้างเกียรติประวัติ คงไว้ ให้คนทั้งหลายตามรอย ไม่คิดถอย สาทาน ผู้คนโจทย์ชาญลือเรื่องหัวใจสมัคร รักสร้อยมานเห็นหน้าทุกวันใจว่า เธอสูงด้วยเกียรติกูล รักคงเสียสูญซึมเสื่อง ไม่คิดจะเด็ด ดอกฟ้า ได้แค่ส่งสายตั้ง ชำเลือง
ขอบคุณครับท่านที่มีน้ำใจกับน้องแป้งน้องป๊อป ตอนนี้พระเอกลูกอรุโณทัยกำลัง มองซ้ายมองขวาอยู่ครับ
เราวีรชน คนของชาติ ที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ ต้องซื่อทั้งใจ ใส่บริสุทธิ์ มันอยู่ ในชุด ผ้าเหลือง จะรักษา วินัย มิให้ขาด เพื่อทำให้ชาติรุ่งเรือง
ขอบคุณครับท่านที่มีน้ำใจกับน้องตัวหรือพระเอกลูกอรุโณทัยเดี๋ยวฟังเสียงน้องม่อนครับท่าน
จะสะดุดไปหาเลย
ในคืนสำคัญวันไหว ครู กับทั้งคุณครู ที่แสนดี ศิลปินพี่ ผม รุ่นน้องรุ่นพี่ ให้ท่านสุขี ล้ำค่า ให้รวยทุกคนความจนอย่ากัด10 นิ้วจากใจ วันทาง
เนี่ยอวยพรนะครับตัวเท่านี้รู้จักอวยพร
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์หญิงได้มาก
หญิงเองมีนามว่าสร้อยม่านเป็นพระคณิษฐาของเสด็จพี่วีรเสน
ขอบคุณครับท่านที่มีน้องใจให้กับน้องม่อน
จ๊ะ มีความสุขหรือเปล่า
มีความสุขพระเจ้าค่ะ
รอสักพักหนึ่งครับมีไวบ้างมีช้าบ้างครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยตัวข้างซ้ายหน่อย
เฮ้ยน้องตัง
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อรวมทั้งหมด ขอบคุณครับพระเอกน้องตัง พี่เอกน้องเอสนะครับพี่ออสพี่เนทขอบคุณครับผม อ๋อรวมทั้งหมด กี่คนเนี่ย1 2 3 4มีน้องตังพี่เอสพี่ออสพี่เนทพี่โอ40 บาท ขอบคุณครับ รับรางวัลหน่อย
ก็เป็นคู่หู ต่างวัยเดี๋ยววันที่ 20น่าจะขึ้นเวทีพร้อมกัน 20 ธันวา
เป็นยังไงกันบ้าง อยู่ในเมืองมีความสุขกันหรือเปล่าจ๊ะ
ผมจะเล่นครั้งแรกในชีวิต
ขอเดชะพระองค์ท่าน เจ้าหม่อมฉันเองนะสบายดี
คู่กับดวงเก้าจานนกเข้ามาด้วยนะฮะ
ว่าแต่พระองค์ท่านและพระเจ้าค่ะเป็นยังไงบ้าง
นวรัตน์ก็มา ครับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยว่าถ้ากันร้องไม่เก็บบัตร
วันนี้หญิงก็มีความสุขดี เป็นน้องของเสด็จพี่วีรเสน
พระเอกน่าจะไม่ต่ำกว่า 40 คน
พี่วีรเสนเนี่ยตามใจทุกอย่างเลยจ้า
หนุ่ม
ขอเดชะองค์หญิงอีกไม่นานพระองค์ท่านวีรเสนคงเสด็จมาสู่ท้องพระโรงพระเจ้าค่ะ
วันที่ 20 ธันวาเป็นวันเกิด
ขอได้ช้าพะยะค่ะบัดนี้องค์วีรเสนเสด็จแล้วพะยะค่ะ
ฉากนี้พวกพระเอกที่หวานมาตลอดพระเอกทองหยอดอยุธยาครับท่าน คือการชมเสมอลาวจากพระเอกทองหยอดอยุธยาครับท่าน
เดี๋ยวผมลาก่อนนะครับเจอในเฟซบุ๊กเลยนะครับ
ชุดนี้ตัดใหม่ครับ งานไหว้ครูงานแรก ชมการไล่ลำจากพระเอกทองหยอดอยุธยาครับท่าน
10 นิ้วประนม เป็นบทร้อง ขึ้นเป็นทำนอง วันทา ขอบคุณทุกคน หน้ามนที่มา ขอบคุณ ทุกคน หน้ามนที่มา ด้วยแรงศรัทธา ท่วมทน ให้เงิน และทอง ต้องมาเก็บ แม่แม่ อย่าเจ็บ อย่าจน
เป็นคำอวยพรจากพระเอกขนมหวานพระเอกทองหยอดพิทยาครับท่าน
กราบขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจให้กับ
รถนอง
พระเอกทองหยอดอยุธยา
ทรง เอ่ย มาลาง จอมกษัตริย์